กระเทียมเจียวมาถ้วยหนึ่ง กากกระเทียมเจียวมีกากหมูไหม
ใส่สามก้อนเหรอคะ
เออเออใส่เลย ขายยังก็ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแม่จำลองอยู่ซอยลาซานที่ยี่สิบเก้า สามสิบเขาบอกว่าเปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนี่พริกเขาน่ากินมากเลยเดี๋ยวจะแกะมาจะแกะมาแม่ทำไม่ทัน เนี่ยเดี๋ยวเราอันนี้มาทำปรุงกิน หม้อไฟนี่สองร้อยห้าสิบแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามมานี่ออกไปออกไปเจ็ดสิบแปดสิบนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะข้าวอ่ะถ้วยละสิบบาทเดี๋ยวเราจะมาปรุงตรงนี้กัน อันนี้ออกไป เนื้อน่องลายที่นี่ดูน่ากิน ดูน่ากิน นี่อ่าอุ้ยอุ้ย <laughs> เซฟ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 ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชม ดูสิคะว่าน่ากินขนาดไหน ตากล้องจะเอานี่แบ่งไปไหมแบ่งไปจิ้มอะไรไหม นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอันนี้เอาไปเลยเดี๋ยวชนหล่นแตก เออเอาไปเดี๋ยวแม่ชนหล่นแตกอุ้ยควยหล่นเอาช้อนมาใหม่มันร้อน มันไปโดนไฟ กากกระเทียมกากกระเทียมมาเร็วกากกระเทียม มาเยอะๆเลยคิดเงินไป เอาช้อนนั้นมาให้แม่ มัน เออ <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเส้นใหญ่แห้งเส้นเล็กแห้งกากกระเทียมอะกากกระเทียม และนี่ก็เส้นหมี่น้ำค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ มีลูกชิ้นเอ็นหรือเปล่าลูกชิ้นเอ็นเนี่ย อืม นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม อืม พริกอร่อยมากพริกเขาอร่อยมาก พริกป่นคั่วเองเลยพริกเขาอร่อยมาก <laughs> สะใจ สะใจมากเลย สะใจคุณแม่มากๆเลย <laughs> อืม มีลูกชิ้นเอ็นไหมพี่ลูกชิ้นเอ็นน่ะ อืมอร่อยมาก พี่ก็อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแม่จำลอง ลาซานยี่สิบเก้าสามสิบเขาว่าอยู่ระหว่างกลางซอยเลย ซอยลาซานอ่ะ อืม อร่อยมากคุณผู้ชม โอ้เนื้อเนื้อเปื่อยเขาใช้ได้เลย อืม อร่อยมาก อืม สุดยอดเลย เอาเนื้อมืออาชีพ อันนี้มืออาชีพคุณผู้ชม อร่อยมาก อืม สะใจคุณแม่ <laughs> ขอ ขอกากกากกระเทียมให้มาแบบสะใจสุดๆ อันนี้ยกให้เลยมืออาชีพ อืม อืม อร่อยมากคุณผู้ชม สุดยอดเลย ดูเนื้อเขาจะ หั่นมาชิ้นใหญ่ๆนะ ไม่ใช่แบบวิญญาณเนื้อ เมื่อวานที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยเจ้านั้นน่ะสาปแช่งนั่นไปตลอดชีวิต อีเหี้ย ขายของ หลอกลวงประชาชน มาแหกตาดูเนี่ยเขาหั่นเนื้อเนี่ยหั่นแบบเนี้ยขึ้นแบบนี้ นี่หั่นแบบวิญญาณเนื้อ หั่นเนื้อหั่นผิดลายด้วย เอาแบบขายแบบมืออาชีพไปเลยแบบนี้เลยเนี่ย หั่นชิ้นเป้งๆแบบนี้เลย อืม สะใจ อร่อยมาก อืม สะใจคุณแม่มาก พี่มีลูกชิ้นเอ็นเนื้อไหม เหรอ โอ้ยอร่อยอ่ะพี่ อร่อยมาก ที่สุด ให้ห้าดาวเลยอ่ะพี่อร่อยมาก คุณผู้ชมอร่อยจริงๆแล้วเรากินอย่างนี้ดีกว่า ไอ้พวกก๋วยเตี๋ยวเรือตอแหลชามสามบาทมันไม่มีจริงหรอกนี่มากินอย่างนี้เลยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบหม้อหนึ่งสองร้อยห้าสิบอันเนี้ย ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยสะใจ นี่แบบนี้เลยเนี่ยเขาหั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันสะใจกว่าเนี่ย อืม อร่อยมาก อืม มากินเลย เนื้อตุ๋นแม่จำลอง ซอยลาซานที่ยี่สิบเก้าสามสิบเขาขายตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น หม้อไฟสองร้อยห้าสิบก๋วยเตี๋ยวนี่มีหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ อืม อืม อร่อยจริงอร่อยจังเลยคุณผู้ชม อืม สุดยอด คือเนื้อตุ๋นเขาอ่ะมันมี texture แล้วเขาหั่นชิ้นใหญ่ๆคุณผู้ชมหั่นชิ้นใหญ่ๆ อืม เนี่ยเนื้อสดเขาก็หั่นชิ้นใหญ่ๆ หั่นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ เขาเรียกมืออาชีพหั่นเนื้อถูกลาย เนี่ยอันนี้มืออาชีพเลย อืม สะใจคุณแม่ เอากระดาษมาให้แม่หน่อยกระดาษอ่ะ อร่อยมาก กระดาษให้แม่หน่อย คุณผู้ชมอร่อยมาก เนื้อสดก็อร่อยมาก หนูกระดาษมาให้แม่หน่อยกระดาษ เอาเนื้อเปื่อยต่างหากมาให้จานละร้อย เนื้อเปื่อยเฉยๆร้อยหนึ่ง อร่อยมาก คุณผู้ชมมากินได้เลยมันไม่แพง อร่อยด้วยไม่แพงด้วยแล้วก็แบบ แบบมืออาชีพอะ ไม่ใช่แบบมือสมัครเล่นอันนี้มืออาชีพ ลาซาน ยี่สิบเก้าสามสิบอยู่กลางซอย อืมหาตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น ร้านเขาอยู่หน้าถนนใหญ่เลยเนื้อตุ๋นแม่จำลอง เขาไม่ขายกะเพราด้วยนะกะเพราอะ กะเพราเนื้อสดราดข้าวกะเพราไก่หมูสับราดข้าว อืม อืมสุดยอด หม้อไฟเขามีหม้อเล็กกับหม้อใหญ่ หม้อใหญ่สองร้อยห้าสิบหม้อเล็กร้อยห้าสิบคุณผู้ชม ข้าวถ้วยละสิบบาท อืม สุดยอดเลยอ่ะ อืม เขาบอกว่าขายมายี่สิบกว่าปีแล้วนะเนี่ย เนี่ยดูเนื้อเขาหั่นกันเนี่ยชิ้นเบ้งๆเลยอ่ะคุณผู้ชม ชิ้นแบบเบ้งๆเลยอ่ะ อืมดูแบบน่ากินมาก เนี่ยร้อยเดียวเนี่ยคุณผู้ชมดูจ้ะ น่ากินมากเลยเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ น่ากินมาก น่าโอ้โหสุดยอดเลย มืออาชีพก็จะทำแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยอันนี้สุดยอดเลย โอ้ยสะใจมากคุณผู้ชมเจ้าค่ะ มืออาชีพเขาจะหั่นเนื้อใหญ่ๆอีเมื่อวานที่แม่ไปกินอ่ะอีก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นน่ะ ทุเรศที่สุดหั่นมาเป็นวิญญาณหั่นเนื้อก็หั่นผิดลาย น้ำก็ไม่ร้อน ดอกเราก็ปวดท้องด้วย อืม อร่อยมาก แล้วก็พริกที่นี่เขาอร่อยพริกเขาอะ พริกพริกพริกป่นนะคะไปผัด พริกป่นที่นี่เขาไปผัด แล้วพริกน้ำส้มเขาอร่อย เนี่ยเข้มข้นอร่อยมาก พริกอร่อยมากเลย สุดยอดเลย อร่อยมาก อืมเอาเนื้อเปื่อยอีกร้อยหนึ่ง เฮ้เนื้อเปื่อยอีกร้อยหนึ่ง เนื้อเปื่อยอีกร้อยหนึ่ง สุดยอด อ่า น้ำซุปก็จะเชงเชง แล้วลวกเส้นอร่อยด้วยลวกเส้นเนี่ย อันนี้เขามืออาชีพเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมืออาชีพเขาจะหั่นเนื้ออย่างนี้คุณผู้ชมชิ้นใหญ่ๆ แล้วเนื้อถูกลาย อีเมื่อวานที่แม่ไปกินเนี่ยอีก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเนี่ยมันหั่นเนื้อแบบวิญญาณเนี่ย แล้วหั่นผิดลายด้วยไม่ใช่มืออาชีพอันนี้มืออาชีพ อืม อืมสุดยอด สะใจแม่มากอร่อยมาก มาเลย เนื้อตุ๋นแม่จำลอง ลาซานยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ระหว่างกลางซอย เขาเปิดหกโมงครึ่งเช้า สี่โมงเย็น โอ้ยอร่อยมาก สะใจ เนี่ยดูเดี๋ยวคุณแม่กินทีเดียวสามชามเลย สะใจคุณแม่มาก นี่นะเนี่ยคุณคุณผู้ชมดูเนื้อเขาเสียเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย เนื้อเปื่อยข้าอร่อยมากเนี่ยมัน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 หนึบหนึบหนึบไงคุณผู้ชม มันหนึบหนึบหนึบ มันสุดยอดโอ้โห เนี่ยมันหนึบหนึบหนึบโอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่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  เนื้อเปื่อยเขาอะ มันมีมันมี texture ให้เคี้ยวมันไม่ได้แบบเปื่อยจนแบบแล้วก็หั่นชิ้นใหญ่ๆ แล้วลูกชิ้นเขาก็อร่อย เนื้อสดก็อร่อยสุดยอดเลย เขามีเอ็นตุ๋นด้วยนะแต่มันหมด อร่อยอร่อย อร่อยมาก โอ้ย ตามรอยมากินเลยนะจ๊ะ อยู่ลาซานยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เปิดหกโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทแล้วแต่ อืม ขายถูกด้วย แล้วราคา ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคไงคุณผู้ชมมากินได้ มีเงินร้อยหนึ่งอ่ะ กินเกาเหลาเจ็ดสิบใช่ไหมกินข้าวสิบบาทน้ำอีกร้อยหนึ่งอิ่มเลยปรุงกลาง เพราะเขาให้เยอะ ไปแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามละสามบาทแม่งหลอกลวง สามบาทใส่ถ้วยน้ำจิ้มแบบเนี้ยจะแดกยังไงคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ตอแหลหลอกลวงประชาชน มึงขายเจ็ดสิบแปดสิบแบบนี้ไปเลย คนกินชามเดียวอิ่มเลย เหมือนแม่เนี่ย แม่กินจุอ่ะแม่กินสามชาม แต่นี้คุณผู้ชมถ้าเราไม่มีเงินอ่ะ เราก็กินแบบข้าวเปล่าอ่ะข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งมันก็อิ่มแล้วใช่ไหมนี่ไงเนี่ยคุณผู้ชมดูกันเนี่ย สุดยอดพี่ข้าวอร่อยมาก พี่ข้าวสุดยอดเลยเนี่ยกระเทียมเจียวก็อร่อยมากคุณผู้ชมกระเทียมเจียวก็อร่อย แบบมืออาชีพเลยแหละ มืออาชีพเลย เนื้อตุ๋นแม่จำลองลาซานยี่สิบเก้าถึงสามสิบ อีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเยี่ยนั่นนะเมื่อวานกูลบคลิปออกจากเพจกูเลยกูกลัวมาเป็นเสนียดจัญไรในเพจกูเนี่ย เดี๋ยวใครไม่รู้ตามรอยไปกิน ตามรอยฉันไปกินอ่ะแล้วก็มาด่าฉันไง อันนี้อันนี้เอามาพามาให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยมืออาชีพของแท้ของจริง ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคอร่อยด้วย ถูกด้วย นี่มืออาชีพว่าบอกขายมายี่สิบหกปีแล้ว เนื้อตุ๋นแม่จำลองเนี่ยขายมายี่สิบหกปี สุดยอดเลย แม่กินคนสามชามเลยนะเนี่ยอร่อยมาก แต่กล้องกินข้าวไม่หมดอ่ะ เหรอ นายมาดูดิเสียดายเหลือตั้งคำหนึ่ง มึงไม่รู้จักคุณค่าเงินเนี่ย ในเนี้ยมึงไปแดกอีกก๋วยเตี๋ยวเรือสามบาทในนี้มึงโดนสามบาทนะมึง <coughs> นี่ค่ะคุณผู้ชม โอ้ย นี่อย่างนี้เลย นึกถึงตอนเราจนๆนะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาหกสลึงอ่ะกินกันสิบสองคนอ่ะใส่พริกเยอะๆอ่ะ อืม สามบาท <laughs> โอ้ยอร่อย อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมาก มาเลยนะคุณผู้ชม คนจนก็มากินได้มีร้อยเดียวอิ่ม ข้าวถ้วยสิบบาทเกาเหลาเจ็ดสิบเป็นแปดสิบน้ำยี่สิบ พอดีเลยร้อยหนึ่งอิ่ม มีความสุขพรุ่งนี้วันแม่พาแม่มากินเลย ฉลองวันแม่ บางคนก็ไม่มีตังค์ไงคุณผู้ชม มีเงินอยู่สองร้อยพาแม่มากินแม่ลูกกินกันสองร้อยมีความสุขได้ฉลองวันแม่ มาที่นี่เลย ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ โรงงานเขาปลดคนงานไงคุณผู้ชม บริษัทใหญ่ๆปลดคนงานหมดเลย สลิมลิงไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวนะคะหกห่อสามพันไม่ขายขายเพียงแค่พันเดียวชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายขายเพียงแค่สี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้รับประทานแล้วจะทำให้ปากหายเหม็นฟันขาวเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้ม ช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระ ช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็ช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอันนี้นะคะอ่าอ่าหกห่อนะคะ สามพัน ไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายขายแค่ อ่าพันอ่าสิบห่อห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้านะคะส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายขายแค่สี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งเฟปปูชิโน่นะคะโปรวันแม่ค่ะสิบสองกล่อง หกพัน ไม่ขายขายแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีนะคะส่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแก้วค่ะโปรวันแม่ค่ะอันนี้นะคะสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่าค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะอ่าสิบสองกล่อง หกพัน ไม่ขายขายแค่ หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรีนะคะโปรวันแม่โปรวันแม่ค่ะโปรวันแม่ค่ะอันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะสิบสองกล่อง หกพัน ไม่ขายขายแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทชงได้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแก้วโปรวันแม่ค่ะคุณผู้ชมโปรวันแม่ซื้อไปฝากคุณแม่ได้เลยนะคะของขวัญวันแม่ค่ะอันนี้สลิมลิงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะสิบอ่ากล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะสิบสองกล่องนะคะ หกพัน ไม่ขายขายแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทชงได้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะโปรวันแม่ค่ะซื้อเป็นของขวัญวันแม่นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ